ทานก๋วยจั๊บด้วยกันค่ะเช้านี้ วันนี้เราใส่เครื่องหมูยอกับก้อนเลือดนะคะ แล้วก็ต่อด้วยยอดผักตำลึงค่ะ น่าทานมากๆค่ะ เอาหมูยอก่อนกันเลยกัน อร่อยค่ะ ดูเส้นค่ะ เส้นจะมีความแบบ ร้อนด้วย อร่อยค่ะ ตัวนี้เส้นก๋วยจั๊บตัวนี้จะมีความเหนียวนุ่มด้วยค่ะ เครื่องปรุงก็มีพร้อม เครื่องปรุงจะเข้มข้นเราไม่ได้ปรุงอะไรเพิ่มเลยนะคะ นี่ดูเส้นค่ะ